สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนผู้ร่วมเดินทางในทางธรรมทุกท่าน เคยมีสักครั้งไหมครับ ที่เรานั่งอยู่ในความมืดมิด แล้วเพียงแค่แสงเทียนเล็กๆ ดวงหนึ่งถูกจุดขึ้น ความรู้สึกอ้างว้างและหวาดกลัวก็พลันมลายหายไป แสงสว่างเพียงน้อยนิด สามารถขจัดความมืดมิดอันไพศาลได้ฉันใด แสงสว่างแห่งปัญญา ก็สามารถขจัดความมืดบอดในจิตใจของเราได้ฉันนั้น วันนี้ผมอยากจะขอเชิญทุกท่าน เดินทางย้อนกาลเวลากลับไปในอดีตกาลอันไกลแสนไกล สู่ยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งพระนามของพระองค์มีความหมายอันเป็นมงคล และคุณลักษณะของพระองค์นั้นน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง พระองค์ทรงพระนามว่า พระมังคลพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นดั่งแสงสว่างที่ไม่เคยดับสูญ
โลกธาตุอันสว่างไสว ขยายเพิ่มเติม ในพุทธวงศ์ได้กล่าวไว้ว่า พระมังคละพุทธเจ้า ทรงเป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่สามที่พระโคตมะพุทธเจ้าของเราได้ทรงตรัสเล่าไว้ ความพิเศษในยุคสมัยของพระองค์นั้น ไม่เหมือนยุคสมัยใดๆครับ ลองจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีกลางคืน โลกที่ไม่มีความมืดมิด ไม่ใช่เพราะมีดวงอาทิตย์สองดวง แต่เป็นเพราะพระวรกายของพระมังคละพุทธเจ้านั้น มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ทั้งทีวาและราตรี สว่างไสวยิ่งกว่าแสงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์รวมกันเสียอีก รัศมีนี้แผ่ไปไกลทั่วโลกธาตุทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสามารถมองเห็นและใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องอาศัยแสงอื่นใดเลย สรรพสัตว์ในยุคนั้นจึงเปี่ยมด้วยความร่าเริง มีชีวิตที่ไม่หวาดกลัวต่อความมืด มีศรัทธาต่อพระธรรมอย่างมั่นคง แสงแห่งพระวรกายของพระองค์ เปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังที่ปลุกจิตใจให้ตื่นรู้ และมุ่งสู่ทางแห่งปัญญาอย่างแท้จริง
ที่สุดแห่งการบูชา คือเหตุแห่งแสง คุณลักษณะอันน่าอัศจรรย์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่เป็นผลมาจากมหากุศลกรรม ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้ในอดีตชาติอันแสนไกล ในชาติหนึ่ง พระโพธิสัตว์ คือพระมังคลพุทธเจ้าในอดีต ได้เกิดเป็นมานพหนุ่ม ท่านได้เห็นพระเจดีย์เก่าแก่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้วยจิตที่เลื่อมใสอย่างถึงที่สุด ท่านปรารถนาจะทำการบูชาด้วยแสงสว่างอย่างสูงสุด ท่านจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เหนือจินตนาการของพวกเรา
ท่านได้นำผ้ามาชุบน้ำมันเนย พันรอบร่างกายของท่านเอง แล้วจุดไฟขึ้น เปลี่ยนร่างกายของท่านให้กลายเป็นคบเพลิงที่มีชีวิต แล้วเดินเวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์ตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้า โดยจิตที่ระลึกถึงพระพุทธคุณอย่างไม่ขาดสาย นี่มิใช่เพียงการถวายทานด้วยทรัพย์สิน หรือกายภายนอกเท่านั้น แต่คือการมอบชีวิตทั้งชีวิต เป็นพุทธบูชาด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ ไม่มีเงื่อนไขใดแอบแฝง ไม่มีแม้แต่ความกลัวตาย หรือเจ็บปวดในหัวใจ มีเพียงแสงแห่งศรัทธาที่ลุกโชนอยู่ภายในอย่างมั่นคง
เปลวไฟที่มิอาจแผดเผา ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า ท่านไม่ร้อนหรือ ไม่เจ็บปวดหรือ น่าอัศจรรย์ครับ ด้วยอานุภาพแห่งมหาปณิธานและศรัทธาอันแรงกล้า เปลวไฟนั้นมิอาจทำอันตรายแม้แต่เส้นขนของท่านได้เลยแม้แต่เส้นเดียว จิตที่เปี่ยมด้วยปิติและความศรัทธาอันบริสุทธิ์นั้น มีพลังเหนือความเจ็บปวดทางกายโดยสิ้นเชิง การบูชาด้วยชีวิตครั้งนั้น คือการบำเพ็ญบารมีขั้นสูงสุด คือปรมัตถบารมี คือการให้ทานด้วยชีวิต คือความเพียรและความอดทนอย่างที่สุด พระโพธิสัตว์ในขณะนั้นไม่ได้เผาตนเองด้วยความสิ้นหวัง หรือด้วยความทุกข์ แต่ท่านเผาตัวเองด้วยพลังแห่งปิติและความปลื้มปิติในธรรม จิตของท่านจดจ่ออยู่กับพระคุณของพระพุทธองค์อย่างไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในหัวใจมีเพียงความตั้งมั่นที่จะส่องแสงบูชาให้เจิดจ้า เป็นแสงแห่งศรัทธาที่แม้เปลวเพลิงยังมิอาจดับลงได้ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า เมื่อจิตแน่วแน่และบริสุทธิ์เพียงพอ แม้สิ่งที่โลกมองว่าเป็นทุกข์ ก็กลายเป็นเครื่องมือแห่งการบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งใหญ่
กฎแห่งกรรมอันสมเหตุสมผล และนี่คือความงดงามของกฎแห่งกรรมครับ เพราะในอดีตชาติ ท่านได้ถวายแสงสว่างด้วยวิธีที่อุกฤษที่สุด คือการใช้ร่างกายของตนเองเป็นประทีปบูชา ผลแห่งกรรมนั้นจึงส่งผลให้ในพระชาติสุดท้ายที่ได้ตรัสรู้ พระวรกายของพระองค์จึงกลายเป็นบ่อกเกิดแห่งแสงสว่างอันไม่มีวันดับสูญ ผลย่อมสมแก่เหตุเสมอ กฎแห่งกรรมไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือกลไกที่แม่นยำของธรรมชาติที่ตอบสนองตามเหตุที่เราทำไว้เสมอ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อหว่านลงไปแล้ว ก็จะงอกงามเป็นผลตามชนิดของเมล็ดนั้น หากเราหว่านแสงสว่าง เราก็จะได้รับแสงสว่างกลับคืน
เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ทุกการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ย่อมส่งผลเสมอ การให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างทางวัตถุ หรือแสงสว่างทางปัญญา ย่อมนำมาซึ่งความสว่างไสวในชีวิตของเราเองเช่นกัน และแม้จะไม่ได้เห็นผลทันที แต่พลังแห่งความดีไม่มีวันสูญเปล่า มันจะรอเวลาเบ่งบานอย่างงดงามในจังหวะที่สมควร
มหาทานของสุรุจิพราหมณ์ ในยุคสมัยอันสว่างไสวของพระมังคลพุทธเจ้านั้น ยังมีอีกเหตุการณ์สำคัญที่เชื่อมโยงมาถึงพวกเราในปัจจุบัน ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ของเราซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระโคดมพุทธเจ้า ได้เกิดเป็นพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง และเปี่ยมด้วยปัญญา นามว่าสุรุจิพราหมณ์ เมื่อท่านได้ฟังธรรมจากพระมังคลพุทธเจ้า ก็เกิดศรัทธาอย่างท่วมท้น จึงได้กราบทูลนิมนต์พระพุทธองค์ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเพื่อรับภัตตาหาร ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า พระภิกษุสงฆ์ในขณะนั้นมีจำนวนเท่าใด หนึ่งแสนโกฏรูป หรือหนึ่งล้านล้านรูปครับ เป็นจำนวนที่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แต่สุรุจิพราหมณ์ก็ได้จัดมหาทานอันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างสมบูรณ์พร้อม เขาไม่ได้มีเพียงทรัพย์เท่านั้น แต่ยังมีจิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความปีติในการถวายทาน ไม่มีความลังเล ไม่มีความเหน็ดเหนื่อย มีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะอุปถากพระศาสนาอย่างสุดกำลัง การให้ของท่านไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง หรือผลตอบแทนใดๆ แต่เป็นการให้จากหัวใจที่ปรารถนาให้ธรรมะคงอยู่และเผยแผ่ไกลยิ่งขึ้น สิ่งนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ในเวลานั้น คำพยากรณ์ที่ไม่หวนกลับ และด้วยอานิสงส์แห่งมหาทานอันยิ่งใหญ่นี้เอง ณ ท่ามกลางแสงรัศมีอันรุ่งเรือง พระมังคละพุทธเจ้า ได้ทรงเปล่งพุทธพยากรณ์แก่สุรุจิพราหมณ์ว่า ในอีกสองอสงไขยกับอีกหนึ่งแสนมหากัปข้างหน้า พราหมณ์ผู้นี้จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าโคตมะ วินาทีนั้นคือวินาทีที่ประวัติศาสตร์ของโลกและจักรวาลได้ถูกขีดเส้นไว้แล้ว เป็นวินาทีแห่งการประกาศยืนยันจากพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง สู่ผู้ที่จะกลายเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ถัดไป สุรุจิพราหมณ์จึงกลายเป็นนิยัตโพธิสัตว์ หรือพระโพธิสัตว์ผู้แน่นอนแล้วว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงได้ แม้จะต้องเวียนว่ายตายเกิดผ่านกาลเวลาที่ยาวนาน ผ่านอุปสรรค การสละ การเสียสละอันใหญ่หลวงนับไม่ถ้วน แต่เส้นทางของพระองค์ถูกประทับตราไว้แล้วด้วยพุทธดำรัส เป็นดั่งแสงนำทางที่มั่นคง และไม่มีวันหวน
จากแสงกายสู่แสงธรรม เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับ แต่แฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง แสงสว่างจากพระวรกายของพระมังคลพุทธเจ้า ที่ขจัดความมืดทางกายภาพนั้น เป็นเพียงสัญลักษณ์ครับ เป็นสัญลักษณ์แทนแสงสว่างที่แท้จริง นั่นคือ แสงแห่งปัญญา ที่พระองค์ทรงใช้ขจัดความมืดคืออวิชชา หรือความไม่รู้จริงในจิตใจของสรรพสัตว์ แสงกายนั้นส่องสว่างได้แค่หมื่นโลกธาตุ แต่แสงแห่งพระธรรมนั้นส่องสว่างได้ทั่วทั้งอนันตจักรวาล และส่องสว่างข้ามกาลเวลามาจนถึงพวกเราในวันนี้ แสงกายเป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่แสงธรรมคือสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยใจ เมื่อใจของผู้ใดได้รับแสงแห่งธรรม แม้ชีวิตจะตกอยู่ในความทุกข์ ความมืด หรือความไม่เข้าใจเพียงใด แสงนั้นก็สามารถชี้ทางออกให้ได้ แสงกายนั้นดับได้เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ แต่แสงธรรมจะยังคงอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เสื่อมสูญ พระธรรมจึงเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์มอบไว้ให้กับโลก เป็นดั่งแสงประทีปที่ไม่เคยหมอดดับ เป็นแนวทางให้สรรพสัตว์เดินออกจากวัฏฏะแห่งทุกข์ สู่ความหลุดพ้น
จุดประทีปในใจเรา พระมังคลพุทธเจ้าทรงเป็นผู้จุดประทีปดวงใหญ่ให้แก่โลกในยุคของพระองค์ คำถามคือ แล้วในวันนี้เราจะจุดประทีปในใจของเราเองได้อย่างไร การจุดประทีปในใจไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัวเลยครับ การสวดมนต์ภาวนา คือการจุดเทียนแห่งศรัทธา การเจริญสติรู้ลมหายใจเข้าออก คือการจุดเทียนแห่งสมาธิ การพิจารณาธรรม เห็นความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง คือการจุดเทียนแห่งปัญญา การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยรอยยิ้มและน้ำใจ ก็คือการแบ่งปันแสงสว่างจากใจเราไปสู่ใจของผู้อื่นเช่นกัน แม้เป็นเพียงแสงเล็กๆ จากเทียนหนึ่งเล่ม หากเราจุดขึ้นด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ แสงนั้นก็สามารถส่องสว่างให้แก่ตัวเราเอง และค่อยๆ แผ่ไปสู่คนรอบข้าง สู่ครอบครัว ชุมชน และในที่สุดก็สว่างไสวไปทั้งสังคม เหมือนกับเปลวเทียนที่ถูกส่องต่อไม่รู้จบ ขอเพียงเราไม่ปล่อยให้ใจมืดมน ขอเพียงเรากล้าเริ่มจุดเทียนในใจตนเอง แสงแห่งธรรมจะไม่มีวันดับ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในความรู้สึก อยู่ในสตินาทีนี้ และเริ่มต้นได้ทุกครั้งที่เรากลับมาหาตัวเอง
สุดท้ายนี้ เรื่องราวของพระมังคลพุทธเจ้าได้สอนให้เรารู้ว่า พลังแห่งความดี ความศรัทธา และความเสียสละนั้น ยิ่งใหญ่เพียงใด และผลแห่งกรรมดีนั้นงดงามเสมอ แม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแสนนานแล้ว แต่แสงมงคลอันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ยังคงส่องสว่างเป็นแรงบันดาลใจให้แก่พวกเราอยู่เสมอ แสงนั้นไม่ใช่เพียงสิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่คือแสงแห่งความเข้าใจ คือความกรุณาที่ซึมลึกลงในใจผู้ฟัง ผู้รู้ธรรม ทุกครั้งที่เราน้อมนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด เรากำลังสานต่อแสงนั้น แสงที่ไม่มีวันดับ แสงที่ไม่ขึ้นกับเวลาหรือสถานที่ ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำเรื่องราวนี้ไปเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราหมั่นจุดประทีปแห่งความดีงามขึ้นในจิตใจของเราทุกๆวัน เริ่มจากเทียนเล่มเล็กๆในใจเรา แล้วแบ่งปันแสงสว่างนั้นออกไปสู่คนรอบข้าง เพื่อให้ชีวิตของเราและสังคมของเรา สว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรมอันเป็นมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และกุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ตั้งใจฟังธรรมในวันนี้ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีดวงตาเห็นธรรม และมีแสงสว่างแห่งปัญญานำทางชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ